รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ซีอาเซียน
มิงกะลาบา
เมงกะลาบา
ดิฉันชลอตโทนวนิก
กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ AEC
AEC
มีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ
มีทางรวย
ในวันนี้แน่นอนเห็นชุดแบบนี้เนี่ยเป็นที่ไหนไปไม่ได้นอกจากที่
ครับ พม่าครับกลับมาอีกแล้วครับ ชุดนี้ครับ
<laughs> ค่ะ ซึ่ง
เริ่มแรกของรายการเลยนะครับก็คือชุดนี้แหละครับ
ใช ใช่ค่ะ ในวันนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบกันดอจีนะคะซึ่งคนไทยอาจจะรู้จักกันในนามของเรือการะเวกอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นที่ที่รับรองแขกบ้านแขกเมืองนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ข้างหลังเราค่ะดร.อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวพม่าเคารพนับถือนะคะ
ครับข้างหลังเรานะครับเรียกว่าเทพสันติภาพครับ
อ๋อ
ชื่อล้อก้านัดครับ
ล้อก้านัดค่ะ
ครับ ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับอันนี้จะตั้งไว้ตามประตูหรือว่าตามที่ที่เป็นของประตูวังนะครับเวลาที่ใครเข้ามาก็ทำให้ ศัตรูเป็นมิตรเขาว่างั้นครับ
อ๋อค่ะ
ตรงนี้หมายความว่าไงครับเขาอยากให้ดูใกล้ๆนะครับก็คือว่าจะเห็นท่านเนี่ยนั่งอยู่ขาตีฉิ่งครับ มือฟ้อนรำครับ
โอ้ค่ะ
หลังจากนั้นหน้าตาสวยงามแล้วก็เสียงไพเราะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเวลาที่ศัตรูเดินเข้ามานะครับท่านก็จะ
ค่ะ ค่ะ บรรเลง
ทำสร้างเสน่ห์แล้วก็หลังจากนั้นทำให้คนเนี่ยศัตรูเนี่ยคลี่คลายแล้วก็กลายเป็นมิตรของเรางั้นในบรรดาราชวังต่างๆก็จะมีท่านเนี่ยนั่งประดิษฐานอยู่ข้างหน้าเลยครับ
อ่าฮะ อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ที่เรามาเมียนมาเนี่ยค่ะ6 เดือนผ่านไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างอยากจะให้ดรเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ครับตัวของพม่านะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากเลยครับกลับมาทุกครั้งครับเปลี่ยนไปทุกครั้งครับในกระบวนการการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเห็นว่าเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
เขาถ้าเกิดเทียบนะครับของเราตอนนี้เหมือนกับค่อยๆเป็นรถค่อยๆใช่ใช่รถรางค่อยๆไปครับ
รถราง ค่ะ คือเราวิ่งมาเยอะละตอนนี้เราเหนื่อยนักพักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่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  ใช่ เราวิ่งเหมือนวิ่งมาราธอนครับของเขาวิ่ง4คูณ100ครับเขาวิ่งฟุบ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 ไปเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่วิ่งผลัดด้วยนะคือวิ่งวิ่งโลดเลย
ใช่วิ่ง <laughs> วิ่งโรดไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
วิ่ง 100 เมตรนะครับแล้วที่สำคัญคืออะไรครับเพราะว่าตัวของเมียนมาเนี่ยมีแนวคิดเรื่องของการปฏิรูปที่ชัดเจนครับ
อืมค่ะ
ท่านประธานาธิบดีเต็งเส่งประกาศหลายรอบเลยครับว่าท่านตอนนี้มีอยู่ในเวฟที่3ครับคลื่นลูกที่3ในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ ค่ะ ขึ้นลูกที่สาม
ครับ
แล้วมันมีหนึ่งสองสามอะไรยังไงบ้างอะ
ครับ ลูกแรกเขาบอกครับว่าคือกระบวนการการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการทำประชาธิปไตย
อ่า
เป็นการเปลี่ยนผ่าน
ค่ะ
จากระบบเดิมที่เป็นสังคมนิยมเป็นการเริ่มกระบวนการในการเข้าสู่การปกครองแบบที่มีการเลือกตั้งขึ้นมา
ค่ะ ใช่แล้วก็เดิมเนี่ยอาจจะมีความไม่สงบบ้างนะคะมีการสู้รบกันบ้างก็เหมือนกับมีข่าวเรื่องของการวางอาวุธอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปฏิรูปขั้นที่หนึ่งนี่ไปได้สวยงาม
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นกระบวนการขั้นที่สำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะ
ก้าวที่2ของเขานี่ก็คือเรื่องของการที่จะดำเนินการปฏิรูปเรื่องของเศรษฐกิจสิ่งที่พูดถึงเรื่องของการเปิดเสรีนักลงทุนจากต่างประเทศ
ค่ะ
ออกกฎหมายฉบับหนึ่งครับกฎหมายเรียกว่ากฎหมายการลงทุนจากต่างประเทศเรียกว่า Foreign Investment Act หรือ law ก็คือว่าให้นักทุนต่างประเทศเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนในประเทศพม่าได้หรือเมียนมาได้และขณะเดียวกันก็ทำเรื่องของกฎหมายเขตเศรษฐกิจพิเศษและขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเรื่องของการปฏิรูปเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนอย่างสำคัญเลยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็ยังทำอีกหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปธนาคารกลางปฏิรูปเรื่องของตอนนี้เริ่มพูดเรื่องให้แบงก์ต่างชาติเนี่ยเข้ามาได้แล้วใช่
เข้ามาได้แล้วเพราะแต่เดิมก็ปิดอยู่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเรื่องของตัวของ ภาคเศรษฐกิจ แล้วตอนนี้กำลังคิดนะครับว่าจะวางรากฐานของประชาธิปไตยยังไงซึ่งปีหน้าจะมีการเลือกตั้งอันนี้ก็กำลังคิดกันอยู่ใช่ครับ
อืม น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าอินโดนีเซียเลือกตั้งไปแล้ว
ใช่
ตอนนี้ทางของเมียนมาก็จะมีการเลือกตั้ง
จะมีการเลือกตั้งกลางปีและขณะเดียวกันเนี่ยตัวของชนบทเองก็ได้รับการตอบสนองจากทางการเริ่มกำลังคิดครับว่าจะกระจายความเจริญไปสู่ชนบทได้อย่างไรอันนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ พี่ว่าทางเมียนมาเนี่ยผู้นำเก่งมากเก่งในเรื่องของการตลาด
ครับ ครับ
คือรู้ว่า กลุ่มเป้าหมายถ้าเป็นพูดภาษาเราก็คือลูกค้าต้องการอะไร
ครับ ครับ
ก็จะพยายามไปอย่างนั้นเพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าและนี่คือเป็นสิ่งที่ยุโรปอเมริกาอะไรเนี่ยอยากจะได้ยิน
ใช่ ครับ
คำอย่างเงี้ยประชาธิปไตยแท้จริงรากฐานอย่างเงี้ย
ครับใช่
เมียนมาก็เดินไปสู่ตรงนั้นแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมเป็นเรื่องที่พิเศษมากนะคะคือแขกรับเชิญของเราเนี่ยจะเป็นท่านเอกอัครราชทูต
ครับ ครับ
ครั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมจะได้พบกับท่านเพราะท่านอยู่บนพื้นที่และท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากนะคะท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าณวันนี้ท่านมองเมียนมาอย่างไรนะคะ
ครับ งั้นก็ติดตามได้ในช่วงหน้านะครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน โดยคุณนิติกรไกรวิเชียรผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ในฐานะผู้ให้การสนับสนุนหลัก ร่วมแสดงความยินดีกับครูดุษฎีพนมยงค์และคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู ที่ได้นำเอกลักษณ์ของเพลงไทย ไปถ่ายทอดสู่สายตานักร้อง และนักฟังจากทั่วโลก จนสามารถคว้าเหรียญทองจากการประกวดขับร้องประสานเสียงระดับโลก World Choir Games 2014 ประเภท Mixed Chamber Choirs และ Folk Raw ณ กรุงริกา ประเทศสาธารณรัฐลัตเวีย นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย ไทยเบฟ มุ่งมั่นสนับสนุนความเป็นไทย